เฮ็ดแดงๆนะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอ่าเฮ็ดกอบ่
อิหยังล่ะนี่ แกงไข่ผำแซ่บหลายจ้าหากินยากแม่นล่ะไป
เออหาเนี่ยแกงให้กินเด้อ เอฟ ซีเอ้ย
หำบ่
แกงไข่ผำบ่แม่นแกงไข่หำ
อ่า
เว้าไปมึงนี่
แค่คิว ฟังผิด ฟังผิด แข่งไข่หำ ฟังผิด ขอโทษนะครับนะ ไม่อยากว่าแบบนั้นนะ
อะไรคะ
ฟังผิดอีกแล้ว เชื่อ
เดี๋ยวที่ป้าไปกินไข่หำ
ไข่หำงัวเว้ย
ไข่หำงัว
เออก็อยู่นี่สวิตเซอร์แลนด์ก็กินเยอะนะ
ว้ายไผ
ผัด
นะ
พากิน
ผัดแล้วก็ต้มแล้วก็โอ้แซ่บ
นะฮักทั้งครอบครัว
มึงบอกไป
เออแบบว่าเนี่ย
กินแล้วเหรอ
ผู้ใดพากินไข่หำ
เอาอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียนก็เฮ็ดได้เหรอ
หำหยังล่ะ
หำหยังอ่ะ
ทำงัว
บ่
บ่แม่นหำกล้วย
เอาหัวผู้ใหญ่จะกินแกงไข่หำ
ขอโทษครับ
ก็เจ้าหัว บอกตลกแม่นพ่อใหญ่เป็นคนตลกจ้ะ บอกตลกเป็นความ
ว่าแม่งกินไว้แล้วก็ ออกพิษนะ
โอ้ยบอกไปทั่ว
โอ้ยข่อยฮ้อนบ้านยังฮ้อนอยู่บัดนี้
คืองานฮ้อนแล้วแตกแล้ว
ยังหวยยังฮ้อนบัดนี้
อืม
อืม
เปิดมืดแล้วเนี่ย
เปิดเมิดบ้านแล้วยังฮ้อนอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สอบ
ผัวก็อยากไปผัวก็อยากไปกินแกงไข่หำบัดนี้ เออแกงไข่ผำ
ผำอ่าผำนี่
อ่าผำบ่แม่นหำ
ขายหม่องใดน้อแกงไข่หำ ก็เจ้า
พอแล้ว
แล้วไปกินขั้วสแต็กแดกครับ
เออ
แกงไข่หำ
มีอยู่บ่ลูก
โอ้กินกับอีดเด้
มีอยู่บ่
กินกับอีถุงล่างหรือ
โอ้ยอีปงล่างเอ้ยเดี๋ยวสิไปกินน้ำอยู่ดอก
อ้าว กินอยู่บ่
เดี๋ยวก็เปิดร้านอาหาร
ไอ้
อืม
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่อยู่อยู่แต่
เปิดร้านอาหารมันก็สิบ่มีหรอกมั้งแกงไข่ผำน่ะลูก
บ่มีซุมื้อ
มี
บ่มีส่วนบ่โอ้ยบ่เป็นตาย้าน
อืมเขาอยู่กรุงเทพเขาบ่ได้อยู่
ซุมื้อนี้เขาเปิดเป็นฟาร์มแล้ว
พัฒนาแต่เขาเลี้ยงเนาะ เขาเลี้ยง
เป็นฟาร์มเลี้ยงแล้ว
คุณลุงคือเป็นตาฮักแท้
กินอันนี้ดีกว่า สามสิบกีบ
เออยังบ่มีผู้ใดตอบอยู่สามสิบกี่แม่นหยังวะ
สามสิบ เออสามสิบกีบนะอหย่างวะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยอยากหัว
มันก็กระเพาะ
ทั้งสิกินลาบหมาทั้งสิกินแกงไก่หำ
ผู้ใหญ่เป็นคนตลกเนาะเพิ่นว่า
เออ บ่แม่นตลกเว้าบ่ถือกันติล่ะ
ว่าว่าถึงแต่ตลกเดี๋ยวนะออกตลก
อืม
เมนูมันใหญ่เมนูใหม่พ่อใหญ่
แม่นต้องลอง
นี่พ่อใหญ่แม่นบ่
ต้องเอิญบิ๊กแดดดี้แกงไข่ฮะ
ได้เขาบอกว่าได้ได้เมนูใหม่นำพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ไข่
ได้กินแกงไข่หำ
ต้องลอง เฮ้ย
ต้องลองว่าซั่น
ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
เฮ็ดหยังไข่หำกระทิมเลยบ่
นะ
ยังบ่แล้วใคร
เขาว่าทีมเนี่ยแหละเขาก็กิน
เข้าก็กินคือกันนะ
แล้วไปย่าง
ย่างบ่
บางนั้นมึงอย่าว่าไม่ผู้กินดอก
นะฮะ
ย่างเอา
เงา ผู้ใดสิทิม
ต้องกินมัน
ไข่หำงัวนี่นะ
เออ
อู้ยบ่เคยกินดอกเกิดมาสู
อาหักตั้งครอบครัวเลยเพิ่นว่า
เออ
หาเปล่าเขาก็ขายผม
โอ้ย
นม
ขายก็บ่ซื้อแม่มันดอก
ผู้ใดขายงัวขายงัวมาบอกเนาะเนี่ยมีเขาเก็บไว้กินบ่ขาย เอฟซี
ขะ
ผู้ใดขายงัว
ปีหน้าก็มากินนะ
ที่ไปกินไข่หำงัว
เฮ็ดเมนูให้เดดบิ๊กเดดดี้ให้กินนะสิซิมอยู่
เออแกงไข่หำนี่นะ
เออผู้ใดเฮ็ดได้ เดดดี้สิกินนะ บ่ต้องย่านกินว่าเอ
เออย่าง
ฮะ
ไปย่าง
เฮ้ย
อย่างแต่บ่แม่ง แข็ง
แล้วพวก
คิดว่าแข็งอ่ะ
หำแข็ง
ไข่หำ ไข่มันบ่แม่นหำ
อืม
อะไรคะลูก
อะไรลูกเอ้าแขนขาหักแล้วลูกแต่ละ
โอ้ย มันมีความสุขบ่สู
เออแม่น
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 เนี่ยจะจะ จะเทพขาง่วอยู่หลังบ้าน ซุ่มไข่หำทึ่งนี่ก็มาย่าง
อืม เออ
โอ้ยแม่เคยกินแต่ย่างโครงนมกับย่างลิ้น
แกงไข่หำคือสิได้โปรตีนข้างนอกมันกินได้บ่ล่ะจะบอกหน่อยแน่บอกพ่อใหญ่แน่
กินได
ผู้ใดพากินบอก
้
หำ
แน่
หำงัวเด้อหำงัวหำควายบ่แม่นหำคน
หำงัวหำหมูก็กินได้
หำงัวหำหมูหำควายเด้อบ่แม่นหำคน
หำคนว่าได้กินดอก
โอ้ย อืม
นะลูกอะ โอ้ยข่อยละฮ้อนบัดนี้
เมื่อย
จะแค่ก็กินอยู่
เอาไปทางนี้พัดลมลูกข่อยหนาว
หำแพะ แค่กินนะ
บ่มีดอก
หมอเห็นอยู่อยู่ลำตุรกีไปเบิ่งเด้
ก็ไปกินคนเดียวที่ละหำน่ะกูบ่เอา
เอา พูดเถียงกันบัดนี้เอา
ว่าต้องเถียงกันดอก เรื่องเกียนว่าต้องเถียง
อันบอกแน่ผู้ใดฮู้จักนะ
เด้อ
บอก
เออผู้ใดเฮ็ดได้ก็สิกินมากินอยู่ปีหน้ามีนาเดือนมีนาก็ไป
เออผู้
เดือนมีนาปีหน้าเราไปเมืองไทยแกงไข่หำให้เรากินได้เด้อบ่แม่นแกงไข่ผำได้แกงไข่หำ
กิน
บ่เลยอยาก โอ้ยเมื่อย
เกิดมาแต่ได้ยินเด้อแกงไข่หำนี่ เออ
ฟังผิดเหรอ
ฟังผิดชีวิตเปลี่ยน
ฟังผิดแต่จะสิได้เมนูใหม่นะ
อืม
เห็นไหม
เออ
สายาแกงไข่หำแล้วพ่อใหญ่
เออได้เมนูใหม่ว่าซั่นเขาบอก
จะต้องต้องเขียน Big Daddy แกงไข่หำ
อืมสายาพ่อใหญ่แกงไข่หำ
เออ